สวัสดีครับวันนี้ปูเป้ก็ให้เห็นแค่มือกันเนาะเพราะว่าวันนี้ปูเป้จะมาสาธิตวิธีการวิปโฟมนะครับปกติแล้วพวกวิปโฟมเนี่ยจะเป็นโฟมของทางเอเชียมากกว่าแต่ว่าเผอิญว่าเจ้าตัววิชชี่อันเนี้ยจากส่วนผสมของมันเนี่ยนะครับมันสามารถเอามาวิปโฟมได้ด้วยและมันก็ไม่มีน้ำหอมนะครับ วิธีการที่จะวิปโฟมเนี่ยแน่นอนอันดับแรกเราต้องล้างมือก่อนทำมือให้เปียกนะครับ มือเนี่ยก็ ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับคือล้างสบู่ไปก่อนรอบนึงแล้วเราก็บีบโฟมครับปริมาณที่พอเหมาะ นะครับผม ประมาณขนาดนี้ หลังจากนั้นนะครับก็เติมน้ำลงไปนิดนึง ผสม บางคนนะครับเห็นแค่นี้เขาก็จะเอาไปล้างหน้าแล้วนะครับไม่ได้นะครับผมถ้าเราจะวิปโฟมแค่นี้ไม่พอนะครับ เราผสมน้ำอีกนิดนึงครับผม
Let me set the mode, let me take control, let me top off the box and rock
ยังผสมน้ำต่อได้อีกนิดนึงนะครับ จะเห็นว่าการผสมน้ำเนี่ยมันทำใส่ได้เยอะและหลายรอบมากเลยเพราะว่าตัวจากส่วนผสมนะครับมันใช้พวก myristic acid แล้วก็ อะไรประมาณนี้นี่แหละมันสามารถที่จะรับน้ำและก่อฟองได้เยอะมากนะครับเพียงแต่ว่าเราห้ามผสมมันไปทีเดียวรวดเพราะว่ามันจะเข้ากับน้ำแล้วมันจะละลายแล้วก็ไหลลงท่อไปหมดเลยค่อยๆผสมทีละนิดนะครับ เห็นว่าเริ่มเยอะแล้วใช่ไหม ปูเป้ก็จะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับคือวิธีการเก็บฟองนะครับผม พอได้มาจำนวนหนึ่งเสร็จปุ๊บ เราเก็บเอาไว้ตรงข้อมือครับ นะ แล้วส่วนที่เหลือเราก็ตีต่อไปเรื่อยๆครับ อาจจะผสมน้ำได้อีกนิดนึงด้วยนะฮะ แล้วก็ตีต่อไป อาจจะรู้สึกไม่ชินนิดนึง แต่ทำบ่อยๆแล้วชิน แล้วรู้สึกว่าก็เพลินดีเหมือนกันนะครับ เหตุผลที่เขาให้วิปโฟมอย่างเงี้ยนะเพราะว่า เอ่อเขาเชื่อว่าตัว อนูของฟองโฟมขนาดเล็กมากๆเนี่ยนะครับมันจะคล้ายๆกับเหมือนกับแบบ เป็นเบาะ รองระหว่างนิ้วมือกับผิวหน้าของเราอะนะครับไม่ให้มันเสียดสีกันมันก็เลยจะอ่อนโยนนะครับ แล้วด้วยความที่ว่าปกติแล้วคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะใช้พวก Makeup Remover ก่อนเขาจะใช้เป็น Double Cleansing นะครับ ดังนั้นเนี่ยความสกปรกแล้วก็ Makeup ต่างๆเนี่ยมันจะหลุดไปกับ Makeup Remover ตั้งแต่แรกแล้ว แล้วก็ เจ้าฟองเท่านี้ครับมันก็ทำหน้าที่แค่เหมือนกับว่าไปดักจับความมันที่ยังตกค้างอยู่จากการขั้นตอนล้างเมคอัพนะครับ ให้หลุดออกมาให้หมดเฉยๆ แล้วก็ถ้าเกิดเราใช้สารทำความสะอาดพวกกลุ่ม myristic นะครับปูเป้จะบอกเสมอเลยว่าตัวนี้มันทำให้ผิวแห้งได้ ดังนั้นถ้าเกิดเราบีบนะครับ เราผสมน้ำนิดหน่อยแล้วปาดเข้าหน้าไปทางอย่างนั้นเลยไม่ตีฟองอย่างนั้นครับ มันก็ ค่อนข้างจะ concentrate ไปนิดนึง ถ้าเราเอามาตีฟองนะครับ มันก็จะได้ฟองนุ่มๆอย่างนี้ แล้วความแห้งกร้านมันก็จะน้อยลงนะครับผม เห็นไหม ได้ฟองที่นุ่มมากเลย แล้วอย่างเงี้ยนะครับพอเวลาเราล้างออกเนี่ย เราก็ไม่ต้องใช้แรงในการล้างออกเลยนะครับ แค่ใช้น้ำล้าง มันก็ออกหมดแล้ว
D J Master Coastal like it's so so fresh.
เห็นไหม ไม่ต้องถูไม่ต้องอะไรเลย แค่แบบว่าให้น้ำไหลผ่านหรือตบๆนะครับ มันก็ออกหมดแล้ว แล้วผิวก็รู้สึกสะอาดด้วย ก็ได้เคล็ดลับไปแล้วนะคะ วันนี้ก็ คงต้องขอตัวแค่นี้ก่อนละกันครับ บ๊ายบาย
Let's bump crates, high flow. Now welcome back to the D J Master Coastal like it's so so fresh.